เฮ้ยหมี
มี
พระ
เอาพระ ฟัน damage แทนก่อนได้ปะถ้ามันกดน้ำแข็ง
ได้ได้ได้
กูกันไล่ไปแล้วกูกันดูกูคว้ามาไม่ได้ตายยัง
ตายตายตายแล้ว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 
โอเค เก็บของแล้วขึ้นมาไล่มาเก็บของแล้วขึ้นมาไล่มา หูแพง
อ๋อ
6.3ตีเก็บของหมดยัง
ฟักเก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้วติดมอนว่ะพี่ขึ้นไม่ได้
โอเค ได้ไม่เป็นไร ไม่ต้องรีบได้ชิวท่องไว้ชิว
คิวคิว
มีหัวยังถ้าไม่มีหัวไม่เป็นไรกูใกล้มีหัวแล้ว เอามากินยาแล้วด้วย
เฮ้ยแดกกันไหม อ้าว จะรีบไปไหนจะรีบไปไหน
พักเดี๋ยวหนึ่งสิ
มีพี่มีหมดเลย
แป๊บหนึ่ง
สอง หนึ่ง
ไปละ แพง
2.3 ล้าน
ตัวมึงเท่าไหร่
3.6 ล้าน
ว้าว 6.3 โดนเข้าให้
โอ้ย
คอทอง
มีเทียบเจ็ดตัวหนึ่ง
เนี่ยสีทองเห็นปะเฮ้ย
ในทอง
มีคนวินวอล์กเข้ามาปะเมื่อกี้เหมือนมีคนกดอยู่ระวังนะ อย่าอยู่กับติดกูนะเผื่อเป็น one shot ไม่ใช่ one shot
อันนี้ one shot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 
กันกูกันได้ส่วน
สวย
ตี one shot จริงด้วยกูว่าละ
พี่ได้ยินได้ไงผมยังไม่ได้ยิน
ฮาคิ
ลองเป็นคนแลกคอนะ เอาเลเจนนะ
คนเล่นเกมซิกเกอร์ไม่ค่อยได้เพราะว่าน้อยคนยังมีฮาคิ
เออ
ต้องมีฮาคิไอ้เหี้ยถึงเล่นได้ double blade เอาเวกมาตี
โอ้โห
นี่ตัวนี้
อย่าผมโดนตันว่ะ
อ๋อมันโดนตันใช่ไหมโอเค
ใช่ใช่ใช่
ไล่
โอ้ไม่โดน
มันโดนแรดสวยแรดถ่วงเวลาให้
โอ้
โอ้เฮียแรดเอาไม่ได้วะ
มันเมาส์ได้พี่
เฮียแรดปามีจะโดนตีสวย สวยตีมามันตกต้องได้ตัวนี้ต้องได้ เนี่ยรวยแล้วตีมึง
พี่ดี
มามันตกได้มามันตก
พี่ดีผมจะตาย
ไอ้เฮียจริงปะเนี่ยตีเอาตัวรอดก่อนเดี๋ยวกูเอาไอ้นี่ก่อน
ผมโดนแรดด้วยวะ เดี๋ยวปล่อยให้มันบวกกันเองแล้วกัน กูไปแล้วจ้า
อาวุธแตก
เออ
มึงรอดปะวันนี้
รอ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 
โอเค
โอ้สเต็ปแรดไง
งั้นขึ้นมาหากูมีอีกตัวกูมีอีกตัวอยู่ตรงกู
ได้ ยังไม่หลุดคอมแบทเลยพี่เลือดผมก็
ได้ก็ขึ้นมาให้มันหลุดคอมแบทแล้วก็เนี่ยมาเอาไอ้เหี้ยเนี่ย เอาแม่ง ลงเลยได้ปะ ไอ้เหี้ย
มันจะเมามันจะเมามันจะเมา
ได้ละ เอาเลยเอาเลยกูใบละตันละ มีหัวไหมเดี๋ยวลืมลงหัว
ไปไปไปนี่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 
มึงเก็บคอนมาได้ใช่ปะ นี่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 เดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วยไม่ต้องกลัววิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
ใช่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 ไปไปไป เดี๋ยวกูจะแบงค์หมดแล้วเนี่ย
วิ่งเลยวิ่งเลยอย่าเพิ่งเอ่ยอย่าเพิ่งเอ่ย กูกำแพงลมกันให้มันติดอยู่สองตัวไปไหนไม่ได้
ชิวชิวแล้วพี่ชิว ผมเมาส์ได้นะ
นี่นี่รอละไมนี่กูรอละมาช่วยกู
ให้ผมลงเมาส์เลยไหม
ยังเดินไปข้างหน้าก่อนเดินไปข้างหน้าก่อน เดินไปข้างหน้าให้เลื่อนรีก่อนโอเคโอเคเลื่อนรีละขึ้นมาขึ้นมาลงมาลงมาลงมา
วู้ฮู้ ไม่มีรองเท้าแต่มีสโมก
ได้เอาสโมกได้อย่าลืมนะ
ใส่พร้อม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 
รอเขาวิ่งเขาวิ่งเอาเลย ไม่มีคุณได้แค่นี้
ไม่เป็นไร เก็บเลยพี่
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
โอ้โหมีมาดีด
อาวุธเอาเวกแตกแต่ไม่เป็นไรกูไม่อยากได้หรอกได้ไปขายไม่ออกไอ้เหี้ยขายยากไอ้สัส ไม่เอาหรอกไอ้เหี้ย ไร้สาระเอาเวกเหี้ยอะไร หมด พี่ไหนมีคนจริงนะเว้ย
เดี๋ยว พี่ผมไกลมาก
มาทันปะ โอเคถอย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 ไม่ทันไม่ทันถอยถอยถอย
โอ้วันช็อตนี่วะ
มาเดินเดิน เดินตามมาเดินตามมา
ไม่มีรองเท้า
เดี๋ยวกูสู้เดี๋ยวกูยื้อไว้ให้น้อง
ไอ้ที่ผมเดินติดว่ะ
ระวังระวังระวังเราอย่าโดนมาแคบอย่าโดนมาแคบอย่ามาเข้ามาใกล้มันมาก แค่เดินตามมาแต่อย่าเข้าใกล้มันมาก เดินตามมา
10 วิ
พร้อมตอนไหนบอก
5 4 3
กู9 วิ
2 โอเคพร้อมแล้ว
รอกูมีใบ
กดยาดีกว่าวะแม่ง
แล้วแต่
แมลงอะ
ตัน สวย
เหี้ยไหลแบบโอ้
ไปก็
ตายสองตัวในคอมโบเดียว 2 in 1
อ่ะบอ
เฮ้ย
เอ้าอีกแล้วเหรอคุยเกมเฮีย
เย้ย โอ้โน อย่านะ
ไปไหนวะ
มันแจนแจน เฮ้ยข้างบนหัวผม
เจอปะ
นอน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 
ทันปะ
ตามอยู่พี่
ได้กูขึ้นอีกาตามแล้ว ลงต่อหน้าแม่งเลย
โอ้มันเห็นมันเห็น
ลงต่อหน้าแม่งเลยลงต่อหน้าแม่งเลยอย่าไปกลัว นี่ไงก็คู่เดิมนี่แหละ
ติ๊กกี้อยู่ป่ะพี่
ดู ปาให้ละ <laughs>
โอ้แล้วมันไม่ล็อกเป้าให้ผมด้วยนะคือแม่งไม่ auto ตีให้ต่อต้อง
อ๋อ ตอนออกมาจาก sticky ใช่ปะ
ใช่มันต้องกดตีเอง
กูปาให้ก่อนแม่งจะหายด้วยนะจริงๆแม่งแบบแม่งไม่น่าจะกระพริบนะแม่งน่าจะ walk ไม่ได้ไปเลยแต่ทีนี้แม่งดันเป็นระบบกระพริบไอ้เหี้ย
มันเติมเราง่ายมากเลยพี่
เอา one shot ก่อนเอา one shot ก่อน พร้อมแล้วบอก
พร้อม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 
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกูยังไม่พอ
เหี้ยอะไรเต็มเลย เฮ้ยมันแยก
เดินมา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  พร้อมนะ
พร้อมพร้อมพร้อม
เอาเลย โดนกูใบอยู่
คู่เดิมสามคู่สี่คู่
one shot เดิมตลอดไป มาตีมันลงมันลงมันลง เฮ้ยเอ้ยโอเคอยู่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอ กูตันไฟไว้ให้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวกูตันไฟไว้ให้
พี่หาย
แปด
กูใบไว้ให้ยาวยาวไม่เป็นไรยาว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 แหมเป็นไงล่ะ <laughs> เป็นไงล่ะมึง
แล้วเอ้ยไอ้เหี้ย ไปที่แปดนะ
เดินตามมา มีหัวใบใช่ปะ
มี
โอเครอเดิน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 จะเอาแทงนะเอาแทงนะกูเดินไล่มันออกไปเฉยๆเอาแทงนะเอาแทงนะไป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 
โอเค
เอาเลยใบด้วยหัวด้วย
เฮ้ย บัตรเลเตอร์8โลแม่งโคตรถูกเลยไม่เหลือได้400,000เองอะ400,000กว่า
เทียบขึ้นเอาไฟไม่ทันว่ะได้แค่นี้ได้แค่นี้ได้แค่นี้
ไม่เป็นไรแพงอยู่พี่ตัวนี้
กูขาด skill เอ้ยดูคนที่มาใหม่ก่อน
โอ้ เทียบเจ็ด
เอานี้เอานี้เอานี้
น่าตาย โอ้ยถึกมากเลย
ระวังนะตี ลองหมัดไปลงแรดนะ
ได้พี่โอ้ยโดนแข็ง
ลงปะมันลง
มันแรดพี่มันแรดมันแรดมันแรด
ถอยถอยถอยทำไมครับกูอยู่ไหนโอเคอยู่ข้างหน้าได้วิ่งไปก่อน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  skill มีพร้อมแล้วบอก
ไม่มีหัวอย่างเดียวพี่
ไม่มีหัวอย่างเดียวไม่เป็นไรได้เอ้ยต้องมีวะต้องมีวะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมันต่อยมึงเดี๋ยวมันต่อยมึง
โอเค
ต้องมีต้องมีรอหัวไม่งั้นเดี๋ยวมันต่อยมึงมึงไม่เป็นอมตะ
วิ่ง 14 3
กี่วิ
9 8 7 6 5 4 3 2โอ
ตัวนี้ ไม่ต้องโอเครอมันว้าผ่ามึงอะ โดนตันไป
ไปเกิด
เลิกเกิดติดเลยเฮียไปเกิดได้เฮีย
สู้กันอยู่เหรอ
ไม่ ลง
ตัวใหญ่นะผมอะรองเท้าไม่ได้เปลี่ยนรองเท้า
เออตัวใหญ่เลย เอาพานะ หัว โอ้ ไม่ตายวะตายปะเฮ้ยตาย
ตาย
สวยเทตี เก็บของอยู่ไม่ต้องกลัวเอามาหาพี่มาหาพี่ ไปก่อน วิ่งไปกำแพงลงไม่ได้นะกูจะบอกเพราะว่ามันจะกดเสื้อฟู ไม่รอดไม่ต้องห่วงตีสวย
มาไม่ได้พี่ผมโดนบีดดิ้งผมตาย
ไม่ โอเคได้งั้นไอ้นี่ ไอ้เหี้ยมีคนลงชาเลตสี กับมึงไอ้นี่เลยปะมึงรีเลือดก่อนรีได้แล้วบอก มันโดนแรดอยู่มันโดนแรดอยู่
เดี๋ยวผมไปกินอาหารนะรีเลือดไวมาก โอ้โหเหี้ยไม่ได้วะเดินตรงมาทางนี้ได้ปะพี่
ไม่ได้อ้อมมา
โอลิเชตผมต้องเดินตามหลังกันดิ คือเรื่องผมมารีอะแต่รีช้า
เออกูรู้แล้ว
อันนี้เป็นพาร์ท7ของพี่เก็บแล้วใช่ไหม
เก็บแล้ว
อ่ะอันนี้มี
รีเสร็จยังรีเสร็จยัง
ดีได้
มา เฮียนี่มาแย่งเหยื่อกูพร้อมไหม
พร้อม
อีกตัวนึงเป็นอะไรพาใช่ปะ
พา
เฮียบางอาจมาแย่งของกูไอ้ตัว ฮะมึงรู้ไหมว่าคือกูเป็นคนฆ่าไอ้เฮียมันเป็นของกูอย่ามาแย่งกู
เมื่อถามกูแกะเทียอะไรเพื่อน
ผมจะตายผมต้องรีนะ
มันจะตายแล้วหัวต้นหัวต้นมันอยู่ในหัวต้นมันจะตายแล้วคิวไป
เรียบร้อยกูไปเกิด
โอเคหอกมาลงสวย
อันเด้งอันเด้งระวังแลกลีใกล้เพื่อนลีใกล้เพื่อนไม่งั้นตาย
พร้อมอีกกี่วิ
สวยมันตายหนึ่ง
10 วิพี่
แลกลีให้สุดแลกลีให้สุด
พร้อมแล้วบอก เดี๋ยวเตรียม
รีเซ็ตอย่าติดมอนอย่าติดมอนรีเซ็ตให้หมด
3 2 1
มีหัวปะ
มี
โอเคเอาหอกเอาหอกเอาหอก
โอเค ไป
เออ ตีเลือดเต็มด้วย
นี่เกือบตาย
โอ้โห
ไปเลยได้ต่อ
วิ่งเลยนะ
เออทาวิ่งเลยน่าจะได้อะ
โอ้โหเกม
ไอตีกึกอะไอ้อะแต่ไม่ควรกึกนะไอตีเมื่อกี้
ใช่เมื่อกี้ผมแบบ skill ผม mobility ด้วยนะ
ตีถ้าไม่มาทางต้นไม้เนี่ยเราไปไม่ได้เนี่ยแม่งติดนั่นไงมาจริงด้วย
แรดไง
ตู้กดตังค์ รอ มาตี
เรียบร้อย
ทำไมกูเห็นมันเป็นภาพอย่างนี้ทุกครั้งเลยวะ
ออกจากไฟ เอ
กูจะรั่ว
กูใบมันไม่ได้มันมีผ้าคลุมปอด
ไม่เป็นไร คู่มาเป็น Wi-Fi เหมือนกัน
ช่างมันปล่อยไป
Wi-Fi คู่เลย
ไปคู่เลย มันสู้เราปะ สู้
มันช่วย
เฮ้ยมันไม่ช่วยเฮียมันไปแล้วเอาน้ำมันเล็ดไปแล้วเฮียมึงดูดิ
ปัด
เฮียพวกนี้แม่งไม่สามัคคี
พร้อมไหม
จริง
มีหัวใบปะไม่มีใช่ไหม
ไม่มี5 วิ
กูก็ไม่มีเหมือนกันได้รอ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วใช่ไหมกูรอแป๊บรอหัวใบกู
พร้อมแล้ว
ตัวนั้นเอาเลย ทำไมไม่ปาบี้แล้วมันเดินอ้อมทำไมเนี่ย
ก็เดี๋ยวเลย
เฮียเดินอ้อมไฟด้วยแบบลองตายแล้วสิ ตีมันทีลิกถอยแล้ว
เอาก็กูกลัวโดนไป
เฮ้ยตัวใหญ่มันตัวใหญ่อ่ะกูสตันหยุดไปให้กูหยุดไปให้กูหยุดไปให้
พี่ดีสู้เขา
ถ้าพร้อมแล้ววิ่งหนีไปก่อนถ้าพร้อมแล้วค่อยกลับมาฆ่ามัน
พร้อมแล้วเนี่ย
พร้อมแล้วโอเคมันอยู่ไหน
มันอยู่ผม
อยู่กับ
ไอ้เหี้ยวิ่งไปไกลจากวะ <laughs> ทำไงวะเนี่ยกู
ได้พี่อยู่ไหนอะ
อยู่เนี่ยมึงดูกูดิเก็บคออยู่
มันมีหัวแข็ง
อ่ะเดี๋ยวมันกดไปแล้วตีย้อนกลับมาได้ปะ
มันวิ่ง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 วิ่งไปฝั่ง
ทำให้มันกดหัวแข็งดิ นี่ ตายแล้ว
บางทีบางตัวก็แบบให้
เนี่ยมันน้อยหรือเปล่าวะเคยดูเยโซ
เฮ้ย พี่ดี
เออเห็นแล้ว
อุ้ยแหม
นึกว่าดูช้างเพื่อนรัก
พร้อมปะ
4 3 2
เอาขาวิ่งนะขาวิ่งนะ
1 โอเค
ติดอ้อย
reset พี่ดี
โอเคถอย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 ดีถอยถอยถอย
อุ้ย
กันไว้ฮะ มันเดินอ้อมมันต้องเดินอ้อมกลับมากลับมากลับมามันถอยมันถอยมันกลับมากลับมา เมื่อกี้กูใบพาไปแล้วแม่งไม่ติดเฉยเฮียเพราะอะไรวะ
เออ
งง
แม่งยืนหิวฮึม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 อยู่นะ
ขึ้นอีกามาเลยได้ปะตีขึ้นมาไม่งั้นไม่ทัน
ได้
มันจะหนีแล้วมันจะหนี
10 วิไอหัวสโมกอะ
เรียบ รอกูอีก 17วิ
แอบลงเลยไหม
ไม่ต้องยังไม่ต้องรอกูอีก17วิ ลงเลยตีลงเลยลงเลยลงเลยหาที่ลงเลย
ตีกูดิ
ระวังนะระวังระวังระวังอย่าใกล้มากกูไม่พร้อมกูไม่พร้อม
เฟียเฟียสวยจัง
รอมันจะกดสายฟ้ารอมันกดสายฟ้ารอ ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องหล่นไม่ต้องหล่นไม่ต้องหล่นเลยไม่ต้องหล่นเลย เอาเลย นี่แหละไม่ต้องหล่นเลยตีสุดยอด
โอ้โห
ครับครับ
ปล่อยให้มันตีไปเลย
ครับครับครับ
เบ็ดแบบปล่อยให้มันตีไปเลยไม่ต้องหล่นเฮียอะไรอย่างนั้นนะ
โอ้โห
ชิวชิวชิว
easy
กูไอ้เหี้ยตีเดิมเลย
ถ้าเรา
เดี๋ยวไปเลย
ว่าถ้าเราเอาไป สมมตินะเอาไปสามเราอาจจะได้กลับมา
เหี้ยลงมาได้7อีกตัวหนึ่ง
ห้าอะไรเงี้ย
โอ้ยเนี่ย
มันอยู่นี่มันอยู่นี่
เนี่ยกูไปเดินค้าของกูต่อดีกว่า
แต่มันหนักนะ
ฮะ
ขี่ช้างไง
หนัก ใจเมืองอ่ะ มันได้กี่อันนะใจเมืองได้กี่จาน
เราขี่ละ
หกอันต่อรอบมั้งถ้าขี่หมีอ่ะหกอัน
ดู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 
ห้าหกอันเนี่ย
ดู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 
ไปด้วย
แป๊บหนึ่งนะเอาไฟนะเอาไฟนะ
ได้เสียงพี่กระตกอีกแล้วแต่ไม่เป็นไร ผมจะเอาตัวที่พี่บอกก็แล้ว
รอ
โอ้ยเหี้ยกระเป๋าแพงนะ กูตีไปเรื่อยๆเลยก็ได้มั้งไอ้เหี้ยเนี่ย ไม่ได้นี่หว่าไอ้เหี้ยแม่งเข้าคมเข้าเดียวพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เซฟเพื่อนดีนี่หว่า
เดี๋ยวกูจะเอามันแทนละ เอาไอ้คอนเฮียนี่แทนก็ได้
อาวีไม่มีรองเท้าพี่
ได้ไหมทันอยู่ เฮ้ยเพื่อนดีนี่หว่าแต่เพื่อนมึงกดขึ้นมา
ไปเกิดซะ
ต่อไปก็ตามมึงไอ้เหี้ย ถ้าเพื่อนมึงไม่กดขึ้นมาเพื่อนมึงอาจจะรอดต่อไปตามมึง
อีเหี้ยนี่7 วิขึ้นมา
ขึ้นเลย
3 2 1อะดิ
ลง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 ทันปะลงทันปะเร็วเร็วเร็วโดนโดน
4 3
กูตันให้อีก
2 1
ปามีดให้โดน เก่งมากตีต่อไปเดี๋ยวกูขึ้นมา
อ๋อ
ไล่มันไปฝากด้วยเดี๋ยวกูขึ้นมา แฮะ
อ้างเฮียอะไรอีกูมึงเอ๋อปะเนี่ย <laughs> มันนาเบิร์ด
ไม่มันจะตายอยู่แล้วไงกดอะไรได้ก็กดป่าวะกดล้างอะไรก็กดไปเถอะโถ
เฮ้ยคนขวา สวย ไปเกิด มาหลอกก็เอาไม่อยู่
มาหลอกก็ไม่ช่วย
เคโนยูเมโว โอ้ข้างหลังคนพี่ข้างหลังคนแพงแพงแพง
ปากานาโรโลซายาคินิฮุคุโนซา
อาจิเคโนยูเมโว
โอเค คู่เดิมปะเนี่ย
คู่เดิม ผมว่าคู่เดิม
เป็นไปได้ ตามไงว่าตีรองเท้าอะไรได้ปะ
กดไปแล้วพี่รองเท้า
ชิบหายแล้วเฮียทันไหมเนี่ย
ผมจะพยายามให้มันไม่ขึ้นแล้ว
ทำได้วะมันไปไกลแล้ว
โอ้มันจะเล่น
เอาเฮียมันสตันให้เพื่อนวะ ดีมาเอามัน
5 วิพี่
โอ้เสื้อการเดียนลด damage แต่ไม่เป็นไรเอาไปเลย ลด damage หรอลด damage หรอดูซะก่อนลด damage หรอ นี่ลดแล้วนะ
ลด damage แล้วอันนั้น
นี่ลดแล้วนะ นี่
โอ้ยคนมาฝั่งขวา
วันจอดตู้กดตังรอแม่งก่อนเลยเฮีย ใช่ปะไม่ใช่นี่หว่าเขาวิ่งไอ้เฮียวันจอดตู้กดตังไอ้เฮียแล้ว
ใช่ไม่ใช่ครับ ยังไม่พา5.1 <laughs> ไลฟ์ตีมให้คนมา snipe ได้ไหม
ตีมึงรู้เปล่า
เฮ้ยมีคน
เอาเฮียนี่เจ๊โอ้โหไม่เคยผิดบัง <laughs> ปล่อยมันไปเถอะ
แม่
เฮ้ย ตีมามีคู่พระ ไอ้เฮีย
เฮ้ยมันไม่ลง
ทันปะ สวย เก่งมากตี
เอ๊บเอ๊บเอ๊บ เอ๊บ
เอากดแล้ว
ป๊อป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 
เย้ในที่สุดก็มีคนลงสู้ตี
ว่าไงพี่
คนไทยที่เราฆ่าเมื่อกี้
แต่
ทักกูมาแล้ว FC ครับหมัดกันอะไรโอ้โห
โอ้โห
ต่อยกันเลยต่อยกันเลยเราไม่ฆ่าเราไม่ฆ่าต่อยกันเลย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 
โอ้ ไอ้เหี้ ย
เฮ้ยอย่าทำมันตีไม่เอาอย่าทำมัน
ไม่ได้ทำเนี่ย
เฮ้ยไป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  น้อง
จะไล่ให้มันหยุด
โอเคไปออก แล้วกูกดเปิดอีกรอบทำไม
คนมาพี่โอ้เฮียกูเดิม
ไปมันไป
โอ้มันตันผม
ไปเราขึ้นดีกา
เฮ้ยมันลงมา
ปล่อยไว้ให้กิกกี้ช่วยเรา
เฮ้ย เหมือปะเนี่ย บ้าอะไรไอ้เหี้ย บ้าละอันนั้นอินเมาแล้วพี่เลือดเหลือครึ่ง
เฮียอะไรวะเนี่ยเฮีย เดี๋ยวเพิ่งนะแป๊บนึงปล่อยให้น้องฆ่าไหมให้น้องฆ่าไหมหยุดไว้หยุดไว้ให้น้องฆ่า
ตายซะ ให้น้องข้าให้น้องข้า โอ้โหเหี้ย
พอไปน้องไปน้อง ไอ้
ออมลม
ไอ้ ไอ้ไอ้เย่ จะมีประโยชน์อะไร
ก็รู้ว่า
วันหนึ่งฉันต้องทำลายเธอ เย่เย่เย่ฉันเสียใจ
เดินไม่ดูเหี้ยอะไรเลย
ที่วันนี้ทำเธอตกเสือทั้งที่ ยังคงไม่มีคนอยู่เหมือนเดิมแต่ฉันต้องเดิน หาคนที่สู้ฉันจนกว่าจะพอใจแล้วไปจากฉัน อานาตาโนตีดื้อดันดีดาโดดาดาดาโด ตีดื้อดื้อดันดีดาโดตาตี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 โด ตีตาตีโดดีดี
ดู ตรงนั้นก็ฮีอีตรงนี้ก็ฮีอี
นั่นก็ฮีนี่ก็ฮีนี่ก็ฮี กูไม่รู้ไอ้เหี้ยมันเป็นเพลงเด็กไอ้เหี้ยเหมือนที่มึงฟังไอ้เหี้ยนั่นแหละไอ้เหี้ยเพลงเด็กเลย นายสี่เหลี่ยมนายวงกลม อรุณสวัสดิ์สบายดีหรือเปล่าโอ้ยทำไมมิดมันชิวจังวะไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยมันไม่เลือดมันไม่ขึ้นเลยขอตึงๆดิ
เฮ้ยข้างหลังมีคนพี่ ลงด้วย
มันลบปั๊บไม่ได้กูใบมาแล้วไอ้มันหัวเคอร์ที่ใส่ไม่ได้ได้ฝากต่อด้วย
ก็คือมันอันติเสร็จปุ๊บผมมีด
อืมใช่
แย่เลยพี่
ได้ เพจในนี่ไปแล้วเตรียมตัวนะ
ได้
เอาเลย ไป ได้ปะสวย
แรดเก็บของหนีดีกว่าพี่เลือดไม่พอพี่อ่ะ
หนีละหนีละหนีละ
หนีรอดใช่ไหม
ไม่รู้ดูอยู่
ได้
กูตันให้
พี่ถอยไป
ถอยอยู่ถอยอยู่ถอยอยู่
อ้า
โอเคเก็บของมา ฆ่ามันได้ฆ่ามันได้ เอ้ยสวยอยู่โอ้โห เป็นผ้าคลุมกับกวางเหลือปะ
ผ้าคลุม
ไอ้นกอีกาไม่ใช่กวางพูดผิดเออโอ้โหเฮียไม่ต้องรีเกียร์หรอกจริงเหมือนไม่ตายเฮียหัวแตกเฉยๆโดนแรดทุบหัวแตกเฉยๆไม่ได้ตายเฮียเนี้ย
ในตัวอีก3 ล้าน
ไปเก็บ สวยอยู่
Stop the rush, every note I touch. I can feel it saving me. Oh, tell me, can you hear the symphony?